เนาะ
ตอนนั้นบ่มีเงินครับ
มีอยู่
ว่าแต่ใดมาให้
อ่าผมจะได้มาให้ครับ แต่งงานกัน
จักปีเหรอ
สิบกว่าปีสิบ พี่น้องครับ นี่ ผมไปเบิกเงินนอกจากที่ผมมีรายได้จากเพจเพจ เฟซบุ๊ก เนาะ แต่ว่าผมสิเบิกมาหยังวะตินี่ครับห้าแสนผมสิเอาไปให้แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่า เพราะว่าตั้งแต่ ยี่สิบปีที่แล้วนะครับเนาะเกือบยี่สิบปีละแต่งงานกันมาสิบหกปีช่วงแต่งงานกันน่ะเพิ่นเอิ้นค่าดองไป หกแสนมาที่นี่ผมมีอยู่แสนเดียว ผมก็เลยให้เพิ่นแสนเดียวนั่นแหละครับผมบอกว่าคันมีผมก็สิเอามาให้อีกห้าแสนมื้อนี้ก็สิเอามาใส่หนี้แล้วตามกฎหมายครับผม หนี้ค่าดองพี่น้องบ้านเจ้ามีคือบ้านข่อยบ่พวกข่อยเซ็นค่าดองไว้ได้เด้เพราะว่าลูกฮักกันนะครับเพิ่นดีดีเพิ่นให้ผมเซ็นฮอดค่าดองไปลงไปให้เราเลย เราอยู่นี่ล่ะ นี่นะครับ กะ ติดหนี้ไว้ บ่มีดอก สิบกว่าปีนะครับแต่งงานกันมาสิบกว่าปีแล้วก็เลยสิเอาเงินไปให้แม่เนาะ ค่าดองหกแสนจ่ายไปแสนหนึ่งเหลือห้าแสนมาที่นี่อืม แม่ครับนี่ค่าดองที่ผมติดไว้ตั้งสิบปีที่แล้วห้าแสนนะแม่ผมที่ว่าผมเอาจ่ายแม่ตอนนั้นแสนหนึ่งอันนี้เป็นหกแสนครบเลยเด้อ
อ่ะ เออ เออ
นี่เห็นว่าขอบคุณหลายๆนะแม่ที่ให้ติดค่าดองไว้ได้
อ๋อตอนนั้นก็บ่มีเนาะ
ตอนนั้นบ่มีเงินครับ
มีอยู่
ว่าแต่ใดมาให้
เออผมจะได้มาให้ครับ แต่งงานกัน
จักปีเหรอ
สิบกว่าปีสิบหก
สิบเอ็ดปีเนี่ย
สิบหกปีครับ
มาสิบหกสิบเจ็ดปีแล้ว
สิบหกปีนี่เออ
ปีกับปีไม่เกิดเดือนหนึ่งเราก็แต่งงานกัน
ปีห้าเอ็ด
เออเออแม่นอยู่
อืม
ปีห้าเอ็ด
งานเพราะว่าผมปล่อยขาศึกยึดเข้าไปในทางในก่อนผมปล่อยเป็นคนปล่อยขาศึกเฮ็ดให้เมียท้องก่อนค่อยได้แต่งกันนะครับเนาะเพราะว่าผมบ่มีเงินตะกี้เพราะว่าค่าดองหกแสนแต่ว่าผมมีอยู่แสนเดียวนะครับผมบ่มีดอกพี่น้องมีก็ใส่หนี้เพิ่นเบิดแล้วล่ะบัดที่นี่ก็เหลือของแม่ห้าแสนนี่ก็มาให้แม่
เออปีให้มันหมอสี่แล้ว เออ
จบกันเลยเนาะแม่เนาะบัดที่นี่ค่าดองเบิดลูกสาวแม่เป็นของผมโหลดเด้
เออเออ เออไปเอาไป
กันอยากได้คืนก็เอาไปโหลดเด้อ
บ่เอา
โอเคครับบัดนี้